ก็สวัสดีครับนะฮะที่เข้ามาดู นะครับ ข้อนี้ครับเป็นข้อสอบไฟฟ้าสถิตนะครับที่ผมว่าไม่ยากมากนะครับเราก็ต้องเข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับมาดูกัน คือข้อนี้ครับเขาบอกว่า นะครับ เขาบอกว่าสนามไฟฟ้าเนื่องจากแท่งครับใช้ว่าไฮไลท์แท่งเนาะ นะครับแท่งประจุโดยแท่งประจุยาว L นะฮะเป็นประจุบวกกระจายนะครับมันก็จะมีประจุเนี่ยกระจายอยู่ตามผิวมันนะครับประมาณนี้ ทีนี้ นะครับเขาก็ให้ ประจุต่อหน่วยความยาวเป็นแลมด้านะครับแลมด้าตัวนี้เขาเรียกว่าความหนาแน่น ของประจุ นะครับ ความหนาแน่นของประจุนะครับ ประจุ Q ครับสามารถคำนวณไฟฟ้าที่จุด P ตามแกน นะครับแท่งประจุโดยมีระยะห่างจากปลายด้านหนึ่ง ดังภาพนะครับ คือลักษณะนี้เนี่ยเราจะต้องเขียนให้มันได้ คุณเขียนเป็นไหมแค่นั้นแหละ นะครับ อ่าเริ่มเลยเนาะประมาณนี้นะครับ อย่างแรกเนี่ยนะฮะเราก็ต้องรู้ว่าแลมด้า คืออะไรครับ แลมด้า นะครับแลมด้า เท่ากับอะไรฮะเท่ากันกับ อะไร แลมด้าต้องเท่ากับประจุ ต่อ L นะครับนะ ประจุต่อ L นะครับ ทีนี้เนี่ย คุณสังเกตดีๆนะครับคุณสังเกตดีๆใช้ L อย่างนี้คิดว่าถูกไหม ไม่ถูกนะต้องใช้ระยะมัน นะครับต้องใช้ระยะมัน นะซึ่ง L ตัวนี้คือทั้งด้านนี้แต่มันต้องมีระยะห่างด้วยคุณคุณจำสูตรนี้ไหม E เท่ากับ เค คิว ส่วน R ยกกำลังสอง นะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้คุณก็แค่เปลี่ยนครับให้เป็นระยะ x นะครับแล้วคุณก็อินทิเกรตเอาก็ได้ x นะ ก็ได้ นะครับ ก็จะได้เป็นอะไรครับ ก็จะได้เป็น lambda x เท่ากับ q อ่า lambda x เท่ากับ q ทีนี้เราจะได้ว่า dq เก็ตไหมฮะ คือพูดง่ายๆว่าเราอยากจะพิจารณาแค่ตรงสีฟ้านี้นะครับ x นี่ตามนี้ ตามสมการนี้ นี่ ทีนี้สูตรหา E ครับ E เท่ากับอะไรครับ E เท่ากับ K integrate dq ส่วน r ยกกำลังสอง ตั้งแต่อะไรครับ integrate ตั้งแต่อะไร คุณยังไม่รู้ใช่ไหม คุณต้องแทนเข้าไปก่อนนะครับ อ่า dq อ่า dq เนี่ยมันก็คือ lambda dx ส่วนด้วยกันกับ x ครับ นะเพราะมันเป็นตามแกน x นะถ้าเป็น y ก็ตามแกน y กำลังสอง ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันคือ dq เนี่ย ตัวนี้มันคือ dq นะครับ คุณก็ใส่ให้ได้นะครับ คุณก็จะได้ว่า k lambda จับข้างที่ออกได้เนาะ ก็ integrate นะครับ dx x ครับ เราจะ integrate ตั้งแต่อะไรครับ ตั้งแต่ d นะครับ ตั้งแต่ d ถึงอะไรครับ ถึง d บวก l d นะครับ ถึง d บวก l ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ไปแล้วครับ อันนี้ต่อนะครับ ก็จะได้ e ต่อก็จะได้เป็น k lambda นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบหนึ่งส่วน x นะครับ อินทิเกรตนะเป็นจำกัดขอบเขตนะครับ L คุณก็แทนเข้าไปครับ ก็จะได้หนึ่งส่วนนะครับ d บวก l ลบกันกับลบหนึ่งส่วน d เก็ตไหมครับเนี่ยนะคุณก็จะจับก้อนนี้แก้ได้นะครับนะก็จะได้เป็น d บวกอ่า d ติดลบเนาะแล้วก็บวกกันกับ d บวก l นะครับส่วนด้วยกันกับ d บวก l คูณ d นะครับตัวบนเนี่ยจะตัดกันได้ใช่ไหมเนี่ยตัดกันได้นะครับคุณก็จะได้เป็นอ่าอะไรครับมาคุณก็จะได้เป็นนะจากตัวนี้ครับก็จะได้เป็น k lambda l นะครับส่วนในกันกับ d d บวกกันกับ l นี่คือคำตอบนะครับนะถ้าตอบอย่างนี้อาจารย์คุณอาจจะให้คะแนนหรือไม่ให้ก็ได้นะครับแล้วแต่ใครจะซีเรียสไม่ซีเรียสนะครับแต่คุณดูสิ่งที่โจทย์ถามชัดๆนะครับเขาบอกว่าจงหาสนามไฟฟ้านะครับสนามไฟฟ้าเป็นเวกเตอร์ครับ เป็นเวกเตอร์ นะครับต้องระบุทั้งขนาดและทิศทางขนาดเนี่ยตอบได้อย่างเพียวๆว่าขนาดของสนามไฟฟ้าเนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับ k อ่า k lambda L นะครับส่วนด้วยกันกับ d d d บวก L นะครับคุณคุณตอบอย่างนี้ได้สบายใจ นะครับ นะคุณตอบอย่างนี้ได้สบายใจ แต่ทีนี้ สิ่งที่มันจะไม่ได้ก็คือว่า สิ่งที่มันจะไม่ได้ก็คืออย่างนี้ คุณจะต้องใส่ทิศเวกเตอร์ให้ได้ด้วย นะครับคุณดูจากทิศทางดีๆเนี่ย นะครับตัวนี้คือ x ใช่ไหม ดูนะฮะ ตัวนี้คือ x ที่เป็นบวก x axis แต่ที่นี่เป็น x ที่เป็นลบดังนั้น de เนี่ย มันไปฝั่ง x ที่เป็นลบมันต้องเป็นลบ i นะครับตรงนี้คุณจะต้องใส่เป็นลบอะไร ลบ i ด้วยนี่คือคำตอบนะครับก็ตอบอย่างนี้ไป นะครับ คุณจะตอบอย่างนี้ก็ได้นะไม่มีใครว่าหรือจะตอบอย่างนี้ครับตอบได้หลายแบบหรือคุณจะยุบสองตัวนี้เป็น Q เลยก็ได้ เป็น Q ก็ได้นะครับจะตอบยังไงก็ได้นะครับไม่ว่ากัน นะครับก็ ตอบประมาณนี้นะครับนะ ก็ ตอบแค่นี้นะครับ